หนังสือพิมพ์เพชรออนไลน์อำเภอเขาค้ออุทยานแห่งชาติเขาค้อขอรายงานสถานการณ์การเกิดไฟป่าประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ดังนี้ 1 อุทยานแห่งชาติเขาค้อได้รับแจ้งจากวอรูมศพอ11 พิษณุโลก ส่งรายงานจุดความร้อน ฮอตสปอต ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 1 นาฬิกา 38 นาที 2 พบจุดความร้อนจำนวน 3 จุด จุดที่ 1 พิกัด 47Q719937E1839605N ท้องที่ตำบลท่าพล อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ จุดที่ 2 พิกัด 47Q726010E1841303N ท้องที่บ้านทานทิพย์หมู่ที่ 11 ตำบลบุ่งน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ จุดที่ 3 พิกัด 47Q723623E1847693N ท้องที่ตำบลบุ่งน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ จุดต่อเนื่องวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 รอบเวลา 13 นาฬิกา 22 นาทีและ 13 นาฬิกา 24 นาทีจำนวน 1 จุด และวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 รอบเวลา 1 นาฬิกา 55 นาทีจำนวน 2.3 อุทยานแห่งชาติเขาค้อดำเนินการกรอกข้อมูลในระบบ Google Forms เพื่อยืนยันการพบข้อมูลไฟป่าจากข้อมูลฮอตสปอตแจ้งเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนในพื้นที่เข้าตรวจสอบพื้นที่ 4 วอรูมพื้นที่อนุรักษ์อุทยานแห่งชาติได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยพิทักษ์ที่ขค1 ทานทิพย์ เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยพิทักษ์ที่ขค3 ผาซ่อนแก้ว เจ้าหน้าที่สายตรวจส่วนกลางอุทยานแห่งชาติเขาค้อ และเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าเขาค้อได้เข้าตรวจสอบพื้นที่จุดฮอตสปอต 5 ผลการปฏิบัติงานจุดที่ 1 อยู่ระหว่างปฏิบัติการดับไฟป่าจุดที่ 2 คณะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อเข้าดับไฟป่าและสามารถควบคุมไฟได้ในเวลา 15 นาฬิกา 5 นาทีประเภทป่า ป่าเบญจพรรณพื้นที่ป่าเสียหายประมาณ 15 ไร่ สาเหตุการเกิดไฟป่า คาดว่าจากการเก็บหาของป่า จุดที่ 3 คณะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเข้าดับไฟป่าและสามารถควบคุมไฟได้ในเวลา 17 นาฬิกา 29 นาทีประเภทป่า ป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรังพื้นที่ป่าเสียหายประมาณ 35 ไร่ สาเหตุการเกิดไฟป่า คาดว่าจากการเก็บหาของป่า 6 ปัญหาและอุปสรรค เนื่องจากบริเวณที่เกิดไฟป่าเป็นพื้นที่ภูเขา หน้าผาสูงชันห่างไกลเข้าถึงพื้นที่ลำบากทำให้การเข้าถึงดำเนินการล่าช้า 7 ผลการตรวจสอบเป็นประการใดจะได้เรียนผู้บังคับบัญชาทราบต่อไปนายเสกสรรเที่ยงพลับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาค้อข้อมูลข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ทวัชศรีทับทิม ศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน